หึ
สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดียามแลงเด้อบนสุขุสุคน
สภาพหั้นนะมาแต่ไส
สภาพ
บ่สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ไลฟ์สดอุ๊ยอีดำมันได้หยังนะ
นม
มานี่ มานี่ค่ะเร็วๆ
ไปหายเลยจะได้ปืน
มันกินได้บ่ลูกปืนนะเหรอ หนูนะมานี่ มาเร็วๆ
เดี๋ยวจะดูแม่ตูนอ่ะ
ขี้อาย กำลัง
ต้ม <laughs> กสิว่าพาเทศเด่นพี่น้องสิว่าน้ำลายก่อนให้ไว้ให้เด็กน้อยกินนะ
กำลังต้มเห็ดพี่น้องเอ้ย
ต้มเฮ็ดให้เด็กน้อย
กระมกเข้าใจผัดใส่น้ำมันหอยใส่เนี่ย น้ำหน่อยๆพอแล้ว
ไว้สูตรน้ำนะมันห่อน
เออคือว่าแหละเผื่อมันสิสุก
ให้ยันเบื่อนะ
ของก่อนเขาสิผัดเขาก็ต้มก่อน
แม่นลวก
เออ เป็นตาแซ่บ ผัดผัดสักผัดใส่ไข่
อืม
ใส่กระเทียมไหมบุ
ใส่ ไข่สามฟองไปเลยนะ เพื่อมันสู้กับน้ำแห้งพอดีก็ใส่หัวละพาลงไป ผัดเห็ด
ผัดใส่โหระพาติ
อ๋อ
คือบ่ใส่ต้นหอม
ร้านอาหารเด็กร้านอาหารมาก่อน มาใส่เนี่ยมันยังแสบยังหอม
พี่น้องเอ๋ย ถ้ากินนำกันเด้อพี่น้องบ่บ่แม่นถ้ากินผัดเดะ พี่ เราซื้อมาร้อยหนึ่ง โลละร้อย เข้าไปเมืองไปส่ง ไปส่งเสื้อนั่นแหละแล้วก็แวะเข้าตลาดแล้วก็ เข้าตลาดสดสุรินทร์ ซื้อเห็ดเฟืองมาอยากกินตั้งแต่มื้อมาพู้นมาแล้วมา มาเห็นอยู่ในตลาดแล้วอยากกิน กับตัวที่ผัดอยู่หั้นกับนี่ร้อยหนึ่ง โลละร้อย
สวัสดีค่ะ
สวยๆดีๆมายืนนี่ยืนตรงนี้
โอ้ ยังไง
เอ่อ
อื
สวัสดีค่ะ
อฮึ มาพี่น้องสะออนเด้
สวัสดีค่ะ
มึงดู โอ้
โอ้ยท้องใหญ่
เด็กสอบเสร็จแล้วเหรอ
กางเกงเข้าวินแล้วน่ะดึงหน่อย
สอบเสร็จแล้วเหรอ
ตอนเสร็จแล้ว
ในห้องมีกี่คน
สูงก็ยังว่าสูงกว่าเรา
ในห้องมีกี่คน
มีสามสิบ
ได้ได้ที่เท่าไหร่
สามสิบสามสิบสาม
เอ็งได้ที่เท่าไหร่
ไม่รู้เขาออกแต่เกต
เกรดได้เท่าไหร่
ไปเอามาแล้วนมนะ
ยัง
เอา
โอ้ได้นมไหม
ไม่ อะไรฟันเห็นเหรอ
มึงดูพู
เห็นน่ากินมาก
บ่จักตูดบ่จักพุงบ่จักนม
รายงานได้เราจะได้ผัวตอนไหน
สีพระไทยค่ะ
สีพระไทยค่ะพูดบุก
ที่ประไทยค่ะ
บอกสิ
เรียบร้อยแน่นอน
เพราะว่าโรงเรียนโรงเรียนอยู่ในป่าด้วย
แน่นอน โรงเรียนมีป่า
<laughs>
เสร็จหนูแน่นอนใช่ไหม
ผู้ชายนี่ง่า
ไม่รู้
ง่าผู้ชายก็ตอนนี้แหละติ
ใช่ ใช่เสร็จหนูแน่นอนใช่ไหม
กินไหมผัดเห็ดนะ
ไม่กิน ไม่กิน เหมือนผัดกะเพราเลย
กะเพราเห็ด
ค่ะ มันก็จะได้หอม
จะเป็นตาซังเด้อมึงดูตูดนะพู้น เต้นบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่
ถูก ไปได้ไปเรียนศรีภาษากันได้ผัวพอดีแหละเพราะว่าป่ามันเยอะ
อืม
แน่นอนอยู่แล้ว
ยังไงก็จะได้ เอาผัวไทยเสร็จแล้วก็ป่า
แล้วผู้ชายแถวนั้นเขาจะเอาช้างเป็นเมียไหมเนี่ย
โอ้
หือ
ย ไม่รู้สิ
<laughs> มันสูงสูงมันสูงกว่าเขาด้วยบัดนี้ใหญ่กว่าเขา เออ เป็นตาซังแท้ๆอุ้มอุ้ยอุ้มอุ้ยอยู่ อย่างกับควายตู้ รู้จักควายตู้ไหมอ้วน
รู้จักป่ะ
ควายตู้เหรอ
แล้วทำไมมา มารอบนี้ไม่ไม่ชวนบ่าวไปขุดปูอะ
ปูไม่มี
กลัว
จริงดิ
แห้งเขาขุดไว้หมดแล้วหนูไปไม่ทัน
บ่มีเลยนี่
มันแห้งหมดเนาะ
ตอนนั้นไป รูขนาดนี้ แต่ได้ปูแค่นี้ ปูน้อย
ก็อย่างที่เราไปขุดกันนั่นแหละ รูใหญ่แต่ว่าปูตัวแค่นิดเดียว
เอาเอาถ้วยให้พี่น้องหน่อยสิ
<coughs>
เห็ดน้อย
เมนูเห็ดอันเนี้ย
อ่ะยืนดีๆสิก่อนยืนดีๆ จะพิจารณาเออยืนอย่างนั้นแหละจะพิจารณาหุ่นเนี่ย
จะได้ค่าตัวเท่าไหร่ผัวน่ะเขาจะแต่งเท่าไหร่
ว่าผัวน่ะจะมาแต่งเท่าไหร่
จะผ่านไหม
อ่ะหุ่นจะผ่านไหม ดากเป็นดาก นมเป็นนม
เชิดหน่อย
อืม
เออซ้ายขวาสิ
สวย
เขาจะได้ดูข้างนู้นข้างนี้ซ้ายขวาผ่านไหม
เกิน หุ่นนะ สูงเกิน
ได้แล้วลุงเขาดิ ลุง
ลุงลุงทั้งทั้งแม่ เห็นบ่
ตวัดหนีกูตวัดนะ
โอ้ยสิสูงพอปานใดเดะ
มอบีนะมอกระสูงเห็นติ
อืมก็แม่นอยู่ก็สูงอยู่แต่
ไปละ
ยายโตทำอะไรอ่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนสิก่อนไปอ่ะ
เจอกัน
บายนะคะ
บ่รู้ว่าสิเจอกันตอนใด
เจอ ยังไม่รู้เลย
เออ บอกบ่ถูก เทื่อได้โผล่มาอีก ช่วงนี้น่ะนางบ่ค่อยมาดอก นางถูกกักบริเวณ สิแกงเห็ดใส่ในใส่ผักติ้วเนาะคือจั่งว่าเราเห็นผักติ้วมาบ่
โอเค
ผัดเห็ดเรียบร้อยบ่ เป็นตาแซ่บอีหลีใด เห็ดเฟืองน่ะมักมัก มักแต่แกง จี่ป่นเราบ่มักเด้อ บ่มักแบบประเภทแบบแห้งแห้ง พวกปิ้งพวกย่างน่ะ กินแต่อาหารทะเล เออ อีหลีความจริงอันนี้นะ มักกินแต่ อั่น อาหารทะเล พวกปิ้งพวกย่างนะ กุ้ง หมึก อยากกินยำไข่แมงดาทะเลเดะเนาะ เนาะเถิง เธอเคยกินอยู่
อืม
แซ่บใด
ในในแมคโครคือว่ามีบ่แม่นติ
แซ่บใด บ่มีปัญญาซื้อกินดอกพี่น้องเอ้ย สิเว้าให้ฟัง
ได้แต่อยาก
ทำงานอยู่กรุงเทพ บ่แหละ มันเหลือกินของลูกค้านำ
พอได้กินพอได้
กินขี้เงื่อนเขา
พอได้ซื้อว่าได้กิน
อะไรคือขี้เงื่อน ของมือสองนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อว่าได้กิน แล้วมันก็แซ่บ ยำไข่แมงดา มันสิมันมัน
แมงดาทะเล
อืม แมงดาทะเล หั้นแหละ ทำงานอยู่ร้านอาหาร เดี๋ยวสิเว้า อั่น เว้าเรื่องผีให้เขาเจ้าฟังดอกว่าเฮ้ย เขาเจ้าอยากฟังเรื่องผี
แต่พี่
อืม เดี๋ยวเราสิเว้าเรื่อง อั่น อยู่กรุงเทพซะก่อน อยู่กรุงเทพเนาะ ทำงานร้านอาหารน่ะ กินข้าวบ่ได้เป็นเวลาเนาะ เอ่อ หยิบกินของเหลือเขาแหละ อืม ของมือสองน่ะ ประทังชีวิต <laughs> มันเมื่อยเดะเฮ้ย เวลาเดินเสิร์ฟอาหารน่ะ เป็นวิน กินของมือสอง บางเทื่อก็คิดอยู่ใด ที่เขาเจ้าเว้าว่า เออ แบบว่าย้านคนแบบว่าเขาติด เขาเป็นพยาธิหั้นนะเฮ้ย อั่น เป็นโรคนั้นโรคนี้หั้นนะ ย้านมันติดต่อหั้นนะ
ก็เขากินสะอาดสิตายคนไทยอ่ะ
ก็แม่น
มีหมอกระเจ้าก็มีสอดมีซ่อมมีกระดาษทิชชู่
นั่นแหล้ว บางคนน่ะเขาเว้า ว่าย้าน อั่น แบบ โอ๊ย ก็คือว่าแหละของมือสองนั่น จักอิหยัง
เสื้อผ้าน่ากลัวกลัวเฮาอ่ะ
เอ้า เสื้อผ้าน่ากลัวกว่า บ่ เรื่อง อั่น โอ๊ย ขอโทษขออภัยนำหลายหลายพี่น้องเอ้ย เรื่องอิหยังเกาะ โรคที่มันมากับ อั่น อิหยังเกาะ น้ำลายหั้นนะ โรคติดต่อทางน้ำลายนะ แบบนี้นะ ญ้อนความหิวเนาะ สิจักทีปหยังเฮ้ย ช่วงที่ทำงานอยู่กรุงเทพนะ
ขอให้อิ่มในท้องก็พอ
เออ ขอให้มี มีแรงย่าง มีแรงเฮ็ดงานแล้วพอ กินไปโลดบ่ဆောกับหยัง เรื่องผีบ่พี่น้อง คือสิบ่มีผีปอบดอกเนาะแถวนี้
อย่ามีแล้วเพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้มาน
นั่น บ่มีอีหลี สังเกต ให้สังเกตอันต้นมะพร้าวอีก ถ้ามีผีปอบนะ อุ๊ย เว้า ถ้ามีผีปอบนะใบพร้าวมันสิเหี้ยน อันนี้บ่เหี้ยนเลย ต้นมะพร้าวนะท่านผู้ชม เออ มันสิบ่เหี้ยนเดะ ปีที่แล้วนี่เรามาน่ะมันเหี้ยนเดะ เพราะว่ามีผีปอบ อิหยังคันมีคนมาน่ะมันออกอาละวาดเลยติ
ไม่ได้กิน
อ่า มันไม่ได้ซ่อนะ ฉันหิวก็ยังว่า ปอบหรือกระสือ
อ๋อพนันไปยังเขียนยังเห็นกันเนี่ยหญ้าหญ้าเห็นนะเฮาบ่เห็นดอก
เห็นมันเห็นอะไรนะ
เห็นแต่แสงเนี่ยเฮาน่ะไปย่างนำกันนะเฮามาก่อน
อืม
มาก่อนน่ะเราเยื่องไปบัดนี้เยื่องไปแล้วเราว่าแสงอยู่เมาเมาห่วยตัวอะไรวะเราว่า <laughs> ส่องส่องไปส่องไปมันก็มันก็หายแต่เฮาน่ะบ่ย้านดอก
มันสลายไป
มันสลาย
เว้าถึงผีปอบน่ะบ่เป็นตาย้านดอกพี่น้องเอ้ย เอาอีหลีใด
บ่เป็นตาย้านเท่าคนดอก
เราน่ะหัก อัน เออ บ่เป็นตาย้าน
คนเป็นตาย้านกว่าพี่น้องเอ้ย
อืม เว้าถึงผีปอบน่ะ เราน่ะอยากเห็นอยู่คันเวลาอยู่ อยู่หลายคนนะ อีหลี อยากเห็นอยู่ คันอยู่หลายคน คันอยู่คนเดียวก็บ่อยากเห็นได จิตอ่อนนะ เออ ที่เคยเว้าให้ฟังนั่นล่ะ ที่ว่าเห็นผีอยู่ใน อั่น กรุงเทพนะ ยอมรับเลย มันโพดอีหลีนะ ติดในมะขามติ
อืมมา
อยู่บ้านเราก็มีผีปอบ เวลาไผเป็นหยังน่ะ ซอมว่าซั้นอยากกิน อันนั้นเด้เฮ้ย
สาม
ขอ อั่น ขอเซ็นเซอร์ไว้ อันนั้นเด้
<laughs>
<laughs> เซ็นเซอร์ไว้พี่น้องเอ้ย เออ
เฮาบ่ย้านได้
เราบ่ย้าน
เห็นเฮาอะเห็นเฮาเขาก็อันนี้อยู่เว้าอยู่หัก
เขาก็ปกติ
<coughs> แต่ว่าคือมาย่างไวแท้เนาะลาวน่ะย่างไว
เออ บางเทื่อเราก็ตื่นได้
บ่อันไปบุญไปบุญบ้านนะบ่เด้เฮาน่ะไปกับไอ้แม่อีมินเนาะคือว่าเห็นย่างอยู่บ้านน้องเตะเฮ้ยเออขากลับบัดซะเฮาก็ไปคราวเดียวนั่นขากลับเพราะว่าเราฮอดบ้านนะบ่น่ะคือว่า
อั่น
<laughs>
ฮ้วย ปอบเฮ้ย แนวนั้นแหละเจ้าเอ้ย
เฮาก็ตกใจ
<laughs>
มันก็ว่าไปไสไปไสแล้วว่าไปบุญไอ้ไปปลงศพยายพอค่ะว่ะ
อืม
เห็นใหญ่มันต้องเตะอยู่บ่พอบ่พอซาวนาทีพาเฮากลับก็เห็นอยู่บ้านฮอดอันบ้านนะบ่เลยว่า
อืม
ขนลุกก็ได้คะแนนนี่ฮะวะฮะบ่ย้านพระเจ้าดอกต่างคนต่างอยู่เนาะ
แต่ว่า อั่น แบบว่าบ่ได้ออกอาละวาดดอก ปอบอันนี้น่ะ เพราะว่า อยู่ใน ถูกบริเวณ เออ กักขังบริเวณอิหยังประมาณนี้แหละ เว้าถึงผีปอบน่ะ บ้านเราน่ะหลายโพดแต่กี้น่ะ เบิ่งเข้าคนสนั่นอยู่ หากซุมื้อ
ตายกับบ่ให้เว้า
หากซุมื้อนี้บ่มีแล้วซุมื้อนี้
คันตายแล้วก็ตายไข้ตายหนาว
หากยังมีอยู่ก็บ่หลาย มีอยู่ก็บ่หลาย
เบิดยุค
อือ
อุ้มโคกโลด
อืม
กินหมูกินไก่มาหลายมื้อแล้วกินเห็ดเอาเทื่อหนึ่งบัดนะเดี๋ยวไขมันสิอุดตันเรา
ประเภทกับเรื่องผีนะครับ สิบ่ค่อย อั่น เออ ผีน่ะสิบ่ค่อยมายุ่งกับซุมเราหลายปานใดดอก
เพราะว่า
เพราะว่าเราแบบว่า อิหยังเกาะ มีของรักษาหั้นนะว่าแล้วก็ดาย บ่ได้เกี่ยวบ่ได้ยุ่งกันกับผี
อยู่คนละอยู่คนละโลกเลยเขาจะบ่มายุ่งเราดอก
อืม อยู่คนละโลก
ต่างคนต่างทำมาหากินของไผของมันหั้นนะทุกคนนั่นแหละ
เราเคยเห็นเทื่อหนึ่ง อั่น จักสิแม่นอิหยังในกกตาลอยู่ในวัดนะ มันบินวาบขึ้นโลดเฮ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ผีปอบ
บ่แม่นมันมีปีก
กระสือเหรอ
จักอิหยัง จนสิส่ำ ใหญ่อีหลีใด
กระสือแหละ
อยู่เทิงปลายตาลพู้นก็แนมเห็น คิดเห็นว่าหนังเรื่องหนึ่งหนังฝรั่งนะที่ว่า อั่น คล้ายคล้ายมันเป็นปีศาจแล้วมันมีปีกบินได้หั้นน่ะ แล้วก็มีแข้วเนาะ
นางผีสาจนางฝรั่ง
อืม บินวาบเข้า เมือผัดเมือดึกแต่ละมื้อนะ บางเทื่อก็ไปตื่นอยู่ ตื่นคนนะ คนผัดมีแต่หน้าแปลกได้มาแถวบ้านนะ จักไผจักยาอิหยังเราก็บ่รู้จักเขาบัดนี้ มีหน้าใหม่มาเรื่อยเรื่อย จั่งว่าอีแม่น่ะเลาว่าผีน่ะบ่ย้าน ย้านแต่คน
มันเดือดนะ
เดือดแล้ว เอามาลงโลด เว้าหลายก็ยาวแหล้วพี่น้องเอ้ย เว้าทั้ง เว้าทั้งผีเว้าทั้งคน ใส่น้ำหลายโพดบ่จัก ใส่ลงไปโลด แกงเห็ดเฟืองพี่น้องเอ้ย ผักติ้วลงไป ไปเก็บในไสผักติ้ว
สวนเขาเจ้าเขาเจ้าปลูกไว้ให้เรากินหั้นนะเจ้าบ่กินดอก
อืม
ขอได้แม่ใหญ่เอาโลดแล้ววะ
ดีอยู่เนาะ
บ่ให้มันเอาคันคันบ่เก็บมันก็บ่ปลงได้บักจิ๋วน่ะเขาเจ้าปลูกเด้ข้างเรือนน่ะ
มีผักติ้วเสย ดีนะเราบ่หาจนปิ้นอยู่ในอั่น ซื้อเห็ดแล้วเพราะว่าแนมหาผักบัดนี้ เอ้า สิไปแกงใส่ผักหยังวะ
ผักติ้วลง ใส่ให้มันส้มๆแน่มันจะได้แซ่บ
พี่น้องเอ๋ย นอกเรื่องแหน่จักหน่อย ผู้ใดอยากได้หมากยอนะ มาเอาเด้อนี่ หลายแท้ มาปีแล้วนี่ยังกกบ่ใหญ่ปานนี้ ปีสิมานี่ย้านกกใหญ่กว่านี้อยู่ น่ะผักตำลึงน่ะเฮ้ย คันแม่นเฮ็ดค้างดีดีนะเฮ้ย ได้เก็บกินเดะนี่ หมากยอคือหลายแท้วะ เขาเจ้าว่าเป็นสมุนไพรบ่ ใบยอนี่เอาไปเฮ็ดหยังเกาะ
ห่อหมกปลาช่อน
ห่อหมกปลาข่อ ไปหมกปลาข่อ รังนกนี่นะมันไข่อยู่นี่ มีฮอดมดแดง คันแม่นลูกนกออกมามดสิบ่เข้าไปกัดมันตายติ อะไรหมากยอสุกก็มีพี่น้อง เออ เราก็เคยเห็น หมากยอสุกนี่เอาไปเฮ็ดแนวใดนี่ หึ
พระเจ้าตำกินเสร็จแล้วมึงโย
เอ้า เออ ที่ว่าตำหมากยอตำหมากยอน่ะ
อืม
แสดงว่าเขาตำอีหลีซั้นเนาะ
อืม
ซั้นเขาเจ้าบ่เว้าออกมาดอก
ใส่มะพริกน้อยหนึ่ง มันเผ็ดเด่นเหาะ
บ่แก๊สคือเป็นสภาพนั้นวะ คือวืดวืดอยู่
มันสิเบิดสภาพพี่น้องเอ้ยหัวแก๊สกันนะหลายปีแล้ว
เออขึ้นบ่ ขึ้นบ่ ขึ้นบ่สม่ำเสมอในหัวมัน
กินปลาแดกเฒ่าแม่คือเก่านกกระเว้าก็ฮ้องอยู่สามมื้อติดกัน
มันสิเป็นอิหยัง
<coughs> บ่ฟังทางนี้นะคันมันฮ้องสามมื้อมีมีคนตายเขาเจ้า
อ้าว ทางนี้ไปกล้าว่าวบ่
อืมก็ว่า
อ้าว บ้านเราผัดนกเขาผีปอบ
อืมฮ้อง
กู้
คันฮ้องสามมื้อบ่เกินสามสิบมื้อจะมีคนตาย
กู้ อืม
บ้านเขาเจ้า
มาเรียกวิญญาณ
อืม
ตามความเชื่อพี่น้องเอ๋ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
แล้วมันก็จะเป็นเรื่องจริง
อืม ทางนี้เขาเจ้านับถือเอานกกาว่าวเนาะ คันนกเค้านี่ นกเขาผีปอบน่ะคือสิบ่มีเนาะ
นกเข้านั่นก็ต่างหากนกเข้านั่นก็บ่พอสามมื้อมันน่ะบ่ค่อยมีแล้วเอานกอันนี้มาแทนไง
ดับ อืม ยมทูตส่งนกอันกาว่าวมาแทน
อืม อืม
ฟังแล้วก็เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ
แล้ว
ความแซ่บนี่แขวนคอทุกบาดย่างพี่น้องเอ๋ย ตื่นมื้อเช้า เห็นหน้าจั่งว่านัว
มันตายโลกนก
เอ้า
คนคนตายได้มันเป็นนกตาย
พี่น้องเอ๋ย ป่ากล้วยหั้นนะ มันคือ อั่น มันชุ่มตลอดบ่
อืม
คือว่าแล้วน้ำออกไปมันเลยชุ่ม
กล้วยยังกินไม่แซ่บบอกมันเป็นกล้วยเองวะกล้วยเหลี่ยมนะ
อืม
เอาไว้สำหรับแบบว่าทอดพายนะ เสร็จแล้วจมเห็นเลย
มีแต่เอิ้นว่าต้ม อือ บัดได้แท้แล้วแกง ก็เอิ้นว่าต้ม พวกอันนั้นน่ะมาวางไว้ในใกล้ไฟนะ บ่ย้านมันอันนั้นติ
อืมมันเป็นยัง
มันร้อนเฮ้ย ย้านมันเสีย ย้านมันหยัง บ่ได้สนใจเสียกูก็กินคือเก่า กินเบิดแล้วก็จั่งถิ้มขวด
มีมีหออยู่
มื้อนี้แกงเห็ดเฟืองพี่น้องเอ้ย เห็ดรวมน่ะยังอยู่ในตู้เย็น
ยังอยู่
ยังหลายอยู่
เหลือห่อหนึ่ง
อืม อยากกินน้ำเขียวเดะ น้ำเขียวน้ำแข็ง ป๊าดโถ พดอุกอุกพี่น้องเอ้ย
ผดออกออกผดออกจังหน่อยจังกินน่ะยังวะอันพืชบ่สมัยก่อนนะ
อ้าว ถิ้มบ่กามผักอีตู่ โอ๊ย เสียดายเดะ
ท่านอีเมลนะจ๊ะ
เสียดายกามผัก อื้อพี่น้องเอ้ย
อีเมลนะเอากลางกันเอากลางกันอันเก๋ใส่เนาะบ้านเฮานะ
อือเอาลงเบิด
พัวพระอีตู่พี่น้องเอ้ยใบแมงรัก
ผักอีตู่เขาเจ้าปลูกอันนี้น่ะมัน มันบ่หอมพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้กินซ้ำ
บะมันนอกมาได้นะพี่ดูมันนอกได้ซื้อกับยายข้างๆเพื่อนนะ
ก็มันบ่มีกลิ่นน่ะ แป้งนัวลงโลดนะ วินาทีสุดท้าย
แป้งนัว
แนวแซ่บ บ่ต้องใส่หลายดอกเห็ดมันหวานอยู่
อืม
ถ้ามันจางน่ะเอา อั่น น้ำปลาเด้อใส่เด้อ ต้องใส่เกลือ
เคยกินหลายแล้วกินหน่อยมันก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
อ้าว บอกว่าอย่าใส่หลาย คนแล้วซิมโลด
อืมเนี่ยหอมอยู่เด้กินกำลังโชย
หอมหน่อยหนึ่ง โอ๊ยเป็นตาแซ่บอีหลีแหม สิตักขึ้นมายังตอนผักนั่น
เห็นบ่ล่ะพี่น้องน้ำก็เข้มข้นโอ้
เป็นแนวใด
โอเคแล้ว
เบิ่ง ที่ว่าโอเคนะ
แซ่บเวอร์
เดี๋ยวเราสิคอมเมนต์ให้ พี่น้องเอ้ย หือ พอดีแล้ว แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย มากินนำกัน